गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया, वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा, निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, सर्वकार्येषु सर्वदा। ले गजानंद भगवान की जय।
365วันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้นะคะมดก็อยู่ที่วัดพระแม่ทุรคาท่าข้ามพระราม2ค่ะ อยู่กับอาจารย์โซน่านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมดจะมาเชิญชวนค่ะเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้มีจิตศรัทธาค่ะ มาร่วมงานพระพิฆเนศจตุรถีค่ะค่ะ
คเณศจตุรถีแต่ปีนี้วันที่ 27 นะครับ
ค่ะ
ทำพิธีบูชาวิฆเนศเช้านะครับ 9 โมง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็น5 โมงครึ่งครับ
อา ค่ะ
เช้าทำพิธีแล้วก็ประมาณ11 โมงทำอารตีครับ
อา
แล้วก็มีอาหารเนี่ย
ค่ะมีอาหารเจเลี้ยงด้วยค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นนะครับมีสหัสตราร์จันนะครับประมาณ 1,000 ชื่อกณปติแล้วก็ปูชา
อา อา
ครับสหัสตราร์จันครับ
หนึ่ง ค่ะ1,000ชื่อเนี่ยนะคะก็คือการสวดเอ่ยพระนามขององค์พระพิฆเนศนะคะทั้ง1,000 ชื่อค่ะ
ใช่ แล้วก็ประมาณ4 ทุ่มมีอารตีครับ
อ๋อ
อารตีเสร็จแล้วก็มีอาหารด้วยนะครับ
อาค่ะวันที่27นะคะก็จะงานเนี่ยนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าก็มีนะคะรอบหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็มาตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะตอนเย็นเนี่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะท่านที่มีจิตศรัทธานะคะก็มาร่วมงานได้ค่ะจะนำดอกไม้ผลไม้ขนมระดูอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำมา
ทั้งวันครับมีทำพิธีนะครับแล้วก็ใครอยากมา9
ค่ะ อ๋อ
โมงก็ได้
ค่ะ
11 โมงก็ได้
ค่ะ
ทั้งวันทำพิธีแล้วก็อยากทำพิธีตอนเย็นก็มาเชิญมาได้ครับ
อ๋อ อืม
อยากทุกคนสำเร็จทุกคนโชคดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เป็นวันที่28ค่ะอาจารย์
21เช้าทำพิธีครับ
ค่ะ
ประมาณ8 โมงครึ่งทำพิธีแล้วก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็มีฮาวันครับมีฮาวันเสร็จแล้วก็มี
ค่ะ อืม
อาหารประสาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีประสาท ทุกคนประสาทเสร็จแล้วก็ มีองค์ดินนะครับ
ค่ะ
ประติมากณปติประติมาแล้วก็อันนี้เชิญไปวิสรจันนะครับลอยน้ำครับ
อา ค่ะค่ะ อา ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็วันที่28เนี่ยนะคะจะมีพิธีเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้านะคะก็จะมีการสวดมันตราแล้วก็ทำพิธีหาว่านด้วยนะคะพอทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็อาจารย์ก็จะมีการแจกขนมแจกอาหารแจกขนมผลไม้ต่างๆนะคะ
มีอาหารอินเดียด้วยครับ
ค่ะมีอาหารอินเดียด้วยค่ะแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเวลาประมาณ11โมงเช้า
ครับ
เราก็จะอัญเชิญองค์พระพิฆเนศนะคะที่ปั้นด้วยดินค่ะเราจะอัญเชิญท่านไปลอยน้ำที่วัดบางพึ่งนะคะที่พระประแดงค่ะซึ่งห่างจากวัดพระแม่ทุรคาไปนะคะประมาณไม่เกิน20นาทีนะคะในการเดินทางสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะคะอยากจะมาร่วมส่งอัญเชิญพระพิฆเนศเนี่ยนะคะลอยน้ำด้วยก็เชิญมาร่วมงานได้นะคะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ
एक बार फिर हम सभी भक्तों को बड़ी प्रसन्नता की विषय है कि इस बार प्रत्येक वर्ष की भांति हम लोग भगवान गणपति का उत्सव मना रहे हैं और जो 27 तारीख और 28 तारीख दो दिवसीय प्रोग्राम रहेगा। सुबह जहां भगवान गणपति का हम लोग स्थापना करेंगे, पूजन करेंगे, आरती करेंगे, वहीं शाम को भगवान का हम लोग विशेष पूजन अर्चन करेंगे, सहस्त्रार्चन करेंगे और भजन संकीर्तन, आरती, भोग भंडारा प्रसाद का वितरण। और 28 तारीख को सुबह हम लोग भगवान का पूजन, आवाहित देवी देवताओं का पूजन करेंगे, हवन करेंगे और हवन करने के बाद में हम लोग प्रसाद लेंगे और प्रसाद लेने के बाद में हम लोग प्रतिमा विसर्जन हेतु प्रस्थान करेंगे। आप समस्त भक्त इस यज्ञ में सम्मिलित हो गए। भगवान गणपति जो समस्त विघ्नों को हरने वाले हैं, मंगल करने वाले हैं। आइए हम भगवान के चरणों में वंदना करें, प्रार्थना करें कि हमारे जीवन में जो भी विघ्न बाधाएं परेशानियां आ रही हैं प्रभु उसे दूर करें और मंगल करें। गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया।
ค่ะมดก็นะคะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธามีความเคารพนะคะในองค์พระพิฆเนศในช่วงคเณศจตุรถีนะคะมากราบขอพรพระองค์ท่านค่ะเรามากันได้
ครับ
ค่ะท่าข้ามพระราม2ค่ะ
อ่า